ต้มส้มบ่าแกวคอหื้อคุณตากิ๋นกับข้าวหุง ซดน้ำฮ้อนๆ ผ่อหน้าต๋าผ่อกั๋นมองๆ แมงๆ ฝนตกมันว่างเจ้า ได้ก็กิ๋นอย่างเดียว กิ๋นข้าวตอนไปตะกี้ สีอยากกิ๋นข้าวแหมเหมาะอี้ลอ ผ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง จัดเจ้า บ่าแกวคอถุง 60 บาท 50 บาท ซอยบางๆ เยียะหื้อเปิ้นเมินๆ เคี้ยวบ่ดี ข่า จะไคร้ หอมแดง หอมขาว พริกแดงเหมาะๆ ใส่เหียหน้อยก็ปอ เผ็ดล้ำก็กิ๋นบ่ได้ ใผมักเผ็ดๆ ก็ใส่ได้เลยเด้อเจ้า เดือดจะบุจะบุน บ่าแกวเข้าลง ก่อนจะลงอี่ปี้จะเอาเกลือเข้าคั่นเข้ากั้น ถึงจะมาซอย คาลำบ่มเดือดอยู่หั้นออด ออด ออด คลิปมันตัดเร็ว ตี้จริงมันเมิน บ่าเขือส้มน้อยเข้าอ่อย พริกควายสักสองสามหน่วย หอมป้อมต้นหอม กลนไปกลนมา ปิดแก๊สดังแต๊บ บีบบ่าขูดเข้าหม้อมสักหน่วย มันหอม มันเหมาะ แล้วก็มันจับปาก เปิ้นบอกเฮาจะอี้เจ้า คาลำบ่มใส่ถ้วย รับประทานเหมาะๆ ลำๆ ได้เลยเจ้า